สวัสดีครับ ตามที่ผมเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้คือว่าการควบคุมการไหลของกำลังไฟฟ้าก็เหมือนกับการควบคุมการไหลของน้ำคือน้ำจะไหลจากที่สูงหาที่ต่ำ นะครับ เพราะฉะนั้นคือการควบคุมการไหลของกำลังไฟฟ้าที่กล่าวไปก็คือมีอยู่สามแบบหรือว่าสี่แบบก็ได้เอาสามแบบคือง่ายๆคือควบคุมที่ ที่ความถี่ต้องเท่ากัน อันที่สองคือควบคุมที่ค่า แรงดัน amplitude ต้อง แรงดันถ้าจะใกล้เคียงกันนะครับอันที่สามก็คือควบคุมที่ sequence หรือว่าควบคุมที่ลำดับของแรงดันสามเฟส นะครับผม อันนี้คือหลักการคร่าวๆในการควบคุมแล้วก็อันสุดท้ายคือจะใช้อันที่สี่คือใช้หลักการควบคุมที่เอามาควบคุมทั้งสามอย่างนี้ให้มันได้ตามที่เราต้องการ เขาเรียกว่าระบบการไหลของกำลังไฟฟ้า ในระบบไฟฟ้าสมัยเก่าเนี่ย เราแทบที่ต้องมีการควบคุมที่ง่ายมากคือเราจะควบคุมให้มันเรียกว่า centralization ก็คือควบคุมจาก แหล่งต้นทางไปหาปลายทางแต่ถ้าทุกวันนี้ เขาเรียกว่า decentralization คือมันจะมีระบบการไหลของในระบบหนึ่งจะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในระบบเยอะมากอย่างเช่นตอนนี้เรามีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใหญ่ๆอยู่ที่แม่เมาะอยู่ที่วังน้อยอยู่ที่บางปะกงอยู่ที่พระนครใต้ นะฮะอยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่ระยองหรือว่าอยู่ที่ อยู่ที่ภาคภาคใต้คือจะนะอนาคตข้างหน้าไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าคืออยู่ที่กระบี่อะไรทำนองนี้ซึ่งเมื่อมีการเครื่องมือไฟฟ้าหลายๆเครื่องมือไฟฟ้าเราต้องมีการให้มันไหลให้เครื่องมือไฟฟ้าทุกตัวนี่ไหลเข้ามาเสิร์ฟ support load ที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าให้เป็นบ้านพักอาศัยหรือว่าที่เป็นชุมชนเมืองให้มากที่สุดเราจำเป็นจะต้องมีการศึกษาระบบการไหลของกำลังไฟฟ้าครับผม จุดประสงค์หลักของการไหลกำลังไฟฟ้าคือแน่นอนเราต้องมีการวางแผน มีการอะไร operation planning ก็คือต้องมีการวางแผนการทำงาน แล้วก็ต้องมีการรู้ limit หรือว่ารู้เพื่อต้องการยืนยันว่าระบบไฟฟ้าของคุณอีกสามปีห้าปีหรือว่าอีกยี่สิบปีเนี่ยมันใช้ได้อันที่สองคือมีการคำนวณ คำนวณออฟไลน์หรือว่าคำนวณด้วยมือหรือว่าคำนวณด้วยใช้โปรแกรมคำนวณเพื่อจะมา ให้ ให้ระบบมันสามารถอยู่ได้ มี limit ของแรงดันมี limit ของ power มี limit ของ ลายสายส่งมี limit ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็มีเสถียรภาพ margin หรือว่าหรือว่าหรือว่า stability margin ระหว่างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสองเครื่อง สองตัวมันจะมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องเพื่อจะให้มันไหลเข้าไปหา load ให้ได้ดีที่สุด ครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าระบบกำลังไฟฟ้าเราเนี่ย มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสองเครื่องนะครับเครื่องที่หนึ่ง จี หนึ่ง เครื่องที่สอง จี สอง มันจะต้องไหลเข้าสู่ load แน่นอนใน ในจุดต่อของเครื่องแรกอาจจะมี load ตัวเองอยู่จุดต่อของเครื่องสองอาจจะมี load ตัวเองอยู่แล้วก็ ส่งไป ส่งไปในชุมชนเมืองส่งไปบ้าน ระยะทาง แต่ละสายส่งอาจจะไม่เหมือนกันเราต้องมีการควบคุมมันไหลเข้าไปสู่โหลดอย่างมีเสถียรภาพปลายสายมีปัญหาเราก็ต้องควบคุมต้นสายแรงดันเยอะเกินเราก็ต้องควบคุมเพื่อให้มันให้ระบบมันสามารถที่จะ flow เข้าไปตามที่เราต้องการครับผมสมการทางคณิตศาสตร์ที่เรากล่าวในคลิปที่แล้วเอามาใช้ให้หมด สมการกฎพื้นฐานของทางวงจรไฟฟ้ากฎของโอห์มกฎของเคอร์ชอฟเอามาใช้ให้หมด ครับผม ไฟฟ้าเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าเขาเรียกว่า complex power ก็คือมี ระบบไฟฟ้าที่เป็นกำลังไฟฟ้าจริงกับกำลังไฟฟ้า ปรากฏหรือว่ากำลังไฟฟ้า เสมือนหรือว่ากำลังไฟฟ้า reactive สามกำลังไฟฟ้าพวกนี้เขาเรียกว่า complex complex power ที่มาเกี่ยวข้อง เราเอาสมการกำลังไฟฟ้าทั้งหมดมา formulate ให้เป็นกฎของโอห์มคือ I เท่ากับ E ส่วน R นี่แหละหรือว่า I เท่ากับ E ส่วน Y Y คือ admittance ในวงจรไฟฟ้าเนาะก็คือเอามาคำนวณสร้างเป็น matrix มัน matrix มันเกิดขึ้นยังไงมันเกิดขึ้นที่ Y bus หรือว่า admittance bus ก็ฟอร์มมีจำนวน bus เท่าไหร่คุณก็จะมีจำนวนขนาด matrix เท่านั้นอย่างเช่นคุณมี bus ทดสอบวงจรที่ผ่านมาคือมีสาม bus แสดงว่าในการ formulate ครั้งนี้คุณคุณจะเป็น matrix ของ Y bus อยู่ที่ สามคูณสาม แล้วก็ คำนวณวนลูปกันไป ครับผม กล่าวถึงคำว่า complex power complex power หมายความว่าไงก็คือมันจะมีสามกำลังไฟฟ้าที่สำคัญของระบบไฟฟ้าก็คือ กำลังไฟฟ้า ปรากฏ ภาษาอังกฤษเรียกว่า apparent power แล้วก็กำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้า จริงหรือว่ากำลังไฟฟ้า reactive แล้วก็กำลังไฟฟ้าเสมือนหรือว่าเรียกว่ากำลังไฟฟ้า reactive อันนี้คือเป็นกำลังไฟฟ้าสามอย่างเอาสามอย่างเนี้ยมา มามาควบคุมให้อยู่ในระบบไฟฟ้า นะครับต่อมาก็คือจำนวนบัส จำนวนบัสเป็นตัวที่ที่ว่าแต่ละเครื่องไฟฟ้าสามารถที่จะส่งผ่านเข้าไปในระบบได้ นะครับในแต่ละบัสก็จะมีโหลด โหลดที่บัสหนึ่งโหลดที่บัสสองโหลดที่บัสสามนะครับอันนี้ตัวนะครับแล้วก็มีการวัดออกมานะครับผมแล้วก็มีการคำนวณ คำนวณออกมาให้เพื่อให้ได้ค่าตามที่เราต้องการ นะครับผมถ้า ค่าไหนไม่ทราบ เราก็ต้องมีการคำนวณเพิ่มเติมขึ้นมาให้ได้ซึ่งถ้าเราหลักการของวงจรไฟฟ้ารู้อยู่แล้วคือใช้หลักการง่ายๆของวงจรไฟฟ้านั่นเองครับผม